ผมชื่อนิวครับ แต่แถวบ้านผมก็มีฝรั่งเข้ามาอยู่ได้เกือบปีแล้ว เขาก็น่าสนใจนะ เพราะเขาชอบทำตัวตลก เวลาเดินผ่านพวกเรา เขาก็มักจะยิ้มให้เสมอ บางครั้งทั้งที่พวกเราด่าเขาอยู่ด้วยซ้ำ <laughs> เฮ้ยนี่ฝรั่งขี้นกมาทำอะไรแถวบ้านเราเนี่ยฮะ แต่ฝรั่งก็ทำได้แค่ยิ้มแล้วก็เดินออกไปเฉยๆ พวกผมรู้สึกว่าคนคนนี้เขามีท่าทีแปลกๆ วันหนึ่ง พวกผมก็ไปเล่นบอลกันแถวสนามหญ้าฝั่งตรงข้ามบ้านฝรั่ง ข้างๆสามแยกนั่นแหละ ตรงนั้นไม่มีใครไปทำอะไรไว้ จะมีก็แค่บ้านฝรั่งอยู่หลังเดียว แล้วผมก็พลาดเตะแรงเกินไป จนบอลมันลอยเข้าไปในบ้านของฝรั่ง แล้วจู่ๆลูกบอลมันก็โดนโยนออกมา พวกผมเลยบอกว่าขอบคุณครับ แต่เดี๋ยวนะ ผมกับเพื่อนก็สังเกตเห็นว่าเขาล็อกประตูรั้วอยู่ คนในบ้านน่าจะไม่ได้อยู่ในบ้าน พวกผมก็กลับมาเล่นบอลกันต่อ จนมันกระเด็นเข้าไปในบ้านฝรั่งอีกครั้ง แต่คราวนี้ก็ไม่มีใครโยนออกมาให้พวกผม พวกผมก็เลยแยกย้ายกันกลับบ้าน เย็นวันนั้นผมกับเพื่อนเลยไปที่บ้านฝรั่งคนนั้นอีก เผื่อว่าเขาจะกลับมาแล้ว และพวกผมจะได้ขอลูกบอลคืน พวกเราก็เคาะประตูรั้วอยู่นาน ไม่นานนักฝรั่งเขาก็เลยถือลูกบอลมาให้ เขาบอกกับพวกผมว่า ไอ้ว่าพวกยูเนี่ย ไปเล่นไกลๆบ้านหลังนี้หน่อยก็ดีนะ ไม่ใช่ว่าไอไม่ชอบเด็ก หรือว่าไอจะกลัวกระจกมันแตกหรอก แต่บ้านไอน่ะมีผีน่ะ แน่ กลัวหรือยัง ถ้ากลัวแล้วก็ห่างๆจากบ้านไอเอาไว้นะ เดี๋ยวผีจะหลอกเอา พวกผมได้ยินก็งงๆ เฮ้ย นี่ปีไหนแล้วฝรั่ง ยังเอาเรื่องแบบนี้มาหลอกเด็กๆอย่างพวกผมได้อีก มันไม่ได้ผลหรอกครับ วันต่อมาเพื่อนผมคนหนึ่งก็ชวนไปร้านเกม ผมเลยไปเล่นเกมกับเพื่อนๆ แล้วก็เอาเรื่องที่ฝรั่งคนนี้มาเล่าให้กันฟัง และหลายคนก็บอกว่าเหลวไหล ไอ้เจน หัวโจกประจำแก๊ง มันก็เลยพูดว่า จะมีผีได้ยังไง เอางี้นะ เราไปสำรวจรอบๆดูดีหรือเปล่า ยังไงซะ แถวๆนั้นก็ไม่มีบ้านใครอยู่เลย นอกจากบ้านไอ้ฝรั่งนี่อยู่หลังเดียว ว่าแล้วพวกเราก็เลยไปสำรวจรอบๆบ้านฝรั่ง หน้าบ้านก็ล็อกประตูเอาไว้ ส่วนหลังบ้านก็มีกอกล้วยขึ้นอยู่ กล้วยอะไรไม่รู้ ต้นใหญ่มาก แถมลูกใหญ่มากอีกต่างหาก ลูกมันพอๆกับแขนผมเลยทีเดียว เฮ้ย นี่ลูกเดียวเนี่ย กินสองคนเนี่ยยังอิ่มเลยนะเนี่ย ว่าแล้วไอ้เจนมันก็เด็ดกล้วยออกมาลูกหนึ่งก่อนที่จะปลอกเปลือกและก็ลองกินดู เฮ้ยอร่อยนี่หว่าโหนี่กูจะกินหมดไหมเนี่ยแม่งใหญ่ชิบหาย จู่ๆพวกเราก็ได้ยินเสียงตะโกนจากหลังบ้านว่า เฮ้ยเฮ้ยซุ่มสูมาเฮ็ดหยังบ้านผู้อื่นเนี่ยฮะมันมาน่ะ พวกผมก็เลยวิ่งหนีไป แต่ไอ้เจนมันวิ่งหนีไม่ทันเพราะว่ามันคงจะจุกกล้วยที่มันกินลงไปเมื่อตะกี้ โอ้ยตายแล้ว สูหูว่าสูเฮ็ดอีหยังลงไปอ่ะไส บ้านสูอยู่ไสอ่ะ พ่อแม่สูซื้ออีหยังเอาเบอร์โทรมาดู กูจะโทรหาพ่อแม่สู พวกผมก็ได้แต่ซุ่มมองอยู่ห่างๆไม่นานนักฝรั่งกับพ่อไอ้เจนก็มาถึงที่บ้าน พวกเขาคุยกันได้สักพักจู่ๆพ่อไอ้เจนก็โวยวายขึ้น นี่คุณจะบ้าหรือเปล่าให้ลูกผมไปขอโทษต้นกล้วยเนี่ยนะประสาทกินไปแล้วก็มันยังเด็กคุณจะเอาอะไรกับมันมากคุณไม่เคยมีลูกนะคุณไม่รู้หรอกโอ้ ไปไอ้ตัวดีกลับบ้านได้แล้วแล้วก็อย่าพาพวกเข้ามาเล่นแถวนี้อีกรู้ไหม ว่าแล้วพ่อไอ้เจนก็พามันกลับไปบ้าน เย็นวันนั้นพวกผมก็เลยไปที่บ้านไอ้เจนกันไอ้เจนเล่าว่ามันโดนพ่อมันด่าใหญ่เลย และมันก็โมโหฝรั่งมากที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ มันเลยวางแผนที่จะเข้าไปป่วนบ้านฝรั่ง เฮ้ยเอางี้นะพวกมึงพรุ่งนี้เอาก้อนหินไปปาบ้านแม่งเลยหมั่นไส้แหม่กูแค่กินกล้วยเฉยๆให้กูขอโทษต้นกล้วยบ้าไปแล้ว แต่ก็มันมีคนเอาด้วยเพียงไม่กี่คนผมเลยพูดว่าโหกากว่ะ แค่เนี้ยก็ไม่กล้าอ่อนใครอ่อนแอก็ไปเลยกลับบ้านไปเลยพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมา แล้วห้ามปากโป้งนะมึงใครปากโป้งเนี่ยเจอกูกับไอ้เจนแน่ วันต่อมาพวกผมก็เลยไปที่บ้านฝรั่ง ก็มีกันไป4คนมีผมไอ้เจนไอ้เก๋งไอ้พง ตอนนั้นพวกผมก็กำลังจะปาก้อนหินใส่บ้านแต่จู่ๆไอ้เจนก็เหลือบไปเห็นหน้าต่างชั้น2มันเปิดอาซาอยู่ เฮ้ยทางสะดวกเว้ยไม่มีใครอยู่บ้านหน้าต่างก็เปิดเอาไว้ ไปนิวไปหาเงินไปเล่นเกมกันดีกว่า และไอ้เก๋งกับไอ้พงก็บอกว่าเฮ้ยนี่ถ้าจะขนาดนั้นพวกกูไม่เอาด้วยนะเฮ้ย ไอ้เจนก็เลยพูดว่าเออตามใจพวกมึงกากป๊อตไปกลับบ้านไป ส่วนผมเนี่ยเหรอแค่เนี้ยจิบจิบผมกับไอ้เจนก็ทำกันอยู่บ่อยๆ ส่วนใหญ่ก็มักจะไปขโมยเศษเหล็กแถวๆบ้านคนนู้นคนนี้นั่นแหละแต่คราวนี้น่าจะได้อะไรที่มันมีราคามากกว่านั้น ปะเจนทางสะดวก พวกผมค่อยๆปีนขึ้นไปบนกำแพงก่อนที่จะคว้าราวระเบียงเอาไว้และก็ปีนหน้าต่างเข้าไปในบ้าน บรรยากาศในบ้านหลังนี้มันดูหนักๆแฮะ เฮ้ยเจนดูนี่สิ ของเก่าๆเยอะแยะเลยว่ะนี่ไปดูซิว่ามีทองหรือมีเงินหรือเปล่า เดี๋ยวกูไปหาถุงมาใส่ก่อนนะเว้ยมึงเลือกของไป ตอนนั้นผมกำลังจะไปถึงชั้นล่าง จู่ๆก็รู้สึกว่ามีคนมาผลักผมจากด้านหลัง โอ้โอ้ย ไอ้เจนอย่าแกล้งกูสิวะ มึงรีบๆเลือกของสิ ไอ้เจนมันก็รีบวิ่งมา มันชะโงกหน้ามาจากชั้นสอง ฮะ ใครแกล้งอะไรมึง กูอยู่ข้างบนนี้ ว่าแต่เสื้อมึงน่ะ ข้างหลังเนี่ย รูปตีนอย่างใหญ่เลยนะเฮ้ย ใครถีบมึงวะเนี่ย บ้านหลังนี้มันชักจะยังไงยังไงแล้วนะ ผมเริ่มนึกถึงคำพูดที่ฝรั่งได้พูดเอาไว้ ว่าบ้านเขามีผี เฮ้ย ไอ้เจน กูว่าบ้านหลังนี้มีผีแน่ๆเลยว่ะ กูว่าเรารีบออกไปเถอะ เสียงหน้าต่างปิด เฮ้ย ไอ้นิวหน้าต่างปิดว่ะ เปิดยังไงก็เปิดไม่ออก มึงขึ้นมาช่วยกูเปิดหน่อย ผมได้ยินไอ้เจนเรียก ก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปชั้นสอง แต่ตอนนั้นผมก็ชนกับอะไรไม่รู้ แล้วก็หงายหลังลง นี่มันอะไรอะไรวะเนี่ย ผมค่อยๆเงยหน้าขึ้น ผมก็เห็นผู้ชายตัวดำปี๋ เลือดเกรอะเต็มหน้า ใส่โจงกระเบนสีแดง ยืนเท้าสะเอว และจ้องมาที่ผมเขม็ง ผีหลอก ผีหลอก ผี เจนหนีไว้ผีไว้ย ผมวิ่งหนีไปห้องห้องหนึ่งในบ้าน แล้วก็แอบอยู่ที่มุมห้อง จู่ๆคอมพิวเตอร์ในห้องนั้นมันก็เปิดเอง และก็ค่อยๆ ปรากฏกลุ่มควันขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่าง มันเป็นร่างคนกำลังนั่งเล่นเกมอยู่ ร่างนั่นค่อยๆหันหัวมาทางผม ซึ่งผมก็นั่งอยู่ข้างหลังมัน มันหันมาเรื่อยๆ หันมาเรื่อยๆ แต่ทว่าตัวของมันก็ยังนั่งนิ่ง จนหัวของมันหันมาด้านหลัง ก่อนที่จะพูดว่า
มาเล่นเกมด้วยกันไหม
มาเล่นเกมด้วยกันไหม
<laughs>
ผมตกใจมาก ตอนนั้นผมก็ฉี่แตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมวิ่งไปอีกห้องหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงวิ่งตามมา พร้อมกับเสียงหัวเราะที่น่ากลัว ผมเข้าไปในห้องอีกห้อง ก่อนที่จะปิดประตูเอาไว้ จู่ๆ ผมก็ได้ยินเสียงคนพูดว่า นี่หนู เข้ามาทำอะไรในบ้านหลังนี้เหรอ ผมหันไปมอง ก็พบว่าเป็นผู้หญิง สวมชุดสีขาว ตัวเล็กๆ เธอสวยและก็น่ารักมาก พี่เป็นคนหรือเปล่า พี่ครับ ช่วยผมด้วย ผมโดนผีหลอก บ้านหลังนี้มีผี พี่ ช่วยผมที ผมอยากออกไปจากบ้านหลังนี้ ผมทั้งร้องไห้ ทั้งตดแตก ฉี่แตก ขี้แตก ผมกลัวมาก พี่สาวก็เลยเอาผมมากอดไว้ และก็พูดว่า ไม่เป็นไรแล้วจ้า พี่อยู่ตรงนี้แล้ว โอ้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  อีกไม่นานเดี๋ยวพี่ฝรั่งเขาก็กลับมาแล้วล่ะ รอแป๊บเดียวนะ แต่ตอนนั้นผมก็ไม่ไหวแล้ว อยากออกจากบ้านหลังนี้มาก <laughs> ไม่เอาพี่ให้ผมออกไปเถอะพาผมออกไปจากบ้านหลังนี้ที ผมคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ จู่ๆพี่สาวกลับร้องไห้ออกมาแล้วก็ถามผมว่า นี่หนู หนูเคยดื่มเหล้าหรือเปล่าจ๊ะ ผมเลยตอบไปว่าโธ่พี่ ถึงผมจะเคยแต่พี่พาผมออกไปก่อนเถอะพี่ไม่ก็เลิกกอดผมได้แล้วผมจะออกไปจากบ้านหลังนี้ แต่ทว่าจู่ๆหน้าของเธอ ก็มีแต่เลือดโชกคอเธอค่อยๆหักลงมา แล้วเธอก็พูดว่า
มึงจะกินเหล้าทำไม กินแล้วใครให้มึงไปขับรถ
ร่างนั่นค่อยๆยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆหน้าของผม จนผมหมดสติไป เฮ้ยไอ้หนู ไอ้หนูเฮ้ยตื่นสิวะโหยอดชายทั้งขี้ทั้งเยี่ยวเต็มห้องเลยเนี่ยโหจะทำยังไงดีเนี่ยโหทั้งขี้ทั้งเยี่ยวเลย เฮ้ยแม่งเอ้ยทั้งขี้ทั้งเยี่ยว น้องสอยกับพ่อน้องสอยเอาซะขี้แตกเยี่ยวหยอด เฮ้ยบอย ยูดูเด็กคนนี้เอาไว้นะดูเหมือนว่าฮันนี่ตานีจะบอกกับไอว่ามีอีกคนนึงอยู่ที่กอกล้วยน่ะ ความจริงเธอก็บอกว่าเธอก็อยากจะหลอกให้สะใจอยู่หรอกแต่ถ้าว่าไอเด็กคนนี้มันอยู่บนชั้นสอง และถ้าปล่อยมันเอาไว้ไอเด็กนี่อาจจะตายไปแล้วเดี๋ยวไอไปดูก่อนนะ ไม่นานนักทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยทั้งรถโรงพยาบาลก็มาถึง ไอเด็กพวกนี้ก็บอกกับตำรวจว่าพวกเขาโดนผีหลอกแล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟัง ซึ่งก็ไม่มีใครเชื่อนอกจากตัวผมฮานและยอดชาย พวกผมหันไปมองหน้ากัน และก็รู้อยู่เต็มอก ว่าผีคงจะหลอกไอ้เด็กพวกนี้แน่ๆ แต่พวกผมก็เงียบเอาไว้ทางตำรวจก็ถามว่า เอ้ยไอ้หนู พวกเอ็งไปเล่นตัวไหนมาวะเนี่ยเล่นยาหรือเปล่า เดี๋ยวไปโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวจะจับตัวฉี่ให้หมดเลย เฮ้ย บ้านก็อยู่ของมันดีๆ ดันยังมีคนเข้ามาให้ผีหลอกถึงที่อีกเกรียนที่ไหนไม่เกรียนมาเกรียนที่บ้านหลังนี้ ต่อไป พวกเขาคงจะไม่มีเส้นผมให้เกรียนอีกแล้วล่ะเพราะว่าคงจะจับไข้หัวโกรนไปอีกหลายวัน โปรดติดตามตอนต่อไป